เฮ้ย แม่งไปซ้อมมาดีกว่า โอ้โหดูท่าวิ่งดิไอ้สัตว์
กูไม่ตกใจแต่ลูกนั้นมันวิ่งไปเอาบอลเดี๋ยวเล่นเองปุ๊บมันเอาบอลให้เองปุ๊บมันแล้วมันวิ่งกลับเอามันวิ่งขึ้นมาเอาบอลเพื่อไอ้เชี่ย เฮ้ย
ไม่ได้เอาว่ะ
เฮ้ย assist ด้วยเฮ้ย
ไม่ฝั่งนู้นเบอร์อยู่โอ้โหตั้งตัวไอ้เหี้ย
เปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัวนายลงนายลงเอาไอ้ท็อปออกมัน assist แล้ว
เล่นไปก่อนเล่นไปก่อนไม่ต้องรีบ
ท็อปคุณไม่ต้องเข้าไปคุณอยู่ทางนี้แหละคุณขี่ออกมาขวาหน่อยออกมาซ้ายออกมาซ้ายหนึ่งท็อปขี่ออกมาซ้าย
ฟังโค้ชดิ
เออแถวนี้แหละเออนี่แหละเนี่ยเดี๋ยวดูตัวนี้วิ่งมา
มันยืนงงเลยดู
เออ มึงไม่ต้องไป ของพี่ต่อตัวนั้นอ่ะมึงอยู่ตัวนี้เนี่ยเออแถวนั้นแหละแถวนั้นแหละ เออ เต้ถ่ายดิจะสั่งลูกทีมหน่อย มาถ่ายวิดีโอเลย ได้ท็อปไก่วัดไม่ใส่ใจอ่ะ
เอาละเอาเลยลูกน้องเนี่ยสั่งดิ ไอตัวไหนตัวไหน ไอเบอร์18มึงมีอะไรกระตุ้นหรือเปล่านะ
ท็อปมึงขึ้นไปในมือนี่ เออแถวนั้นแหละ ไม่ต้องเข้าไป
มึงวิ่งไปไหนอะเขา
เออ
มึงเล่นแบ็กซ้ายมึงไม่ได้เล่นเซนเตอร์
โอ้ย ตามตัวดิ ท็อปตัวหลังดิ
ท็อปมึงถอยมาเนี่ย
<laughs>
ไม่ต้องไป มึงไป ไอ้ท็อป เออตรงนี้แหละมึงไม่ต้องไปหรอก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอตัวนั้นไปผัวพันเขาไอเบอร์22เฮ้ยมึงอยู่เซนเตอร์ <laughs> ไอเซนเตอร์ไอเซนเตอร์
ไอ้เหี้ยมึงอยู่แบ็คขึ้นไปตรงกลางนู่นเลย
ตรงนั้นตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละ ท็อปมึงดูตัวนี้เนี่ย
กลางโผล่ชิบหายเลย
สวย เออตามมาแหละตามมาแหละถูกแล้วบังไว้บังไว้ เออแหละ
โอ้ย นิดเดียวนิดเดียว
ไอ้เหี้ยตะโกนบอกล้นล้นล้นทั้งทีมเลย ไอ้เหี้ยปั่นล้นล้นทั้งทีมเลยฝั่งเรา
พอดี สวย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  ตรงนี้นะครับตรงนี้แหละ ไม่ต้องเข้าไปอยู่ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวตัวนี้วิ่งเนี่ยขึ้นมาเลยขึ้นมานี่
ดันขึ้นบีบหน่อยน้อง
เออตรงนี้ตรงนี้เนี่ยแถวนี้แหละ เนี่ยดูตัวนี้ดูตัวนี้ไม่ต้องตามไม่ต้องตามอยู่ตรงนั้นแหละ
เฮ้ย
ไปเองเลยไปเอง
ยิงดิยิงดิ ยิงดิ ยิงดิมึงจะลากออกทำไม <laughs> เออสมน้ำหน้าแม่งเลี้ยงเยอะสมน้ำหน้าแม่ง เลี้ยงเยอะ เดเดเดเสมอแล้วเว้ยเสมอแล้วเว้ย เสมอแล้วเว้ย
นิ่ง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 ไม่ต้องโยกตามเขานิ่ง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 เออนั่นแหละ
เอ้ ยใช้เขาให้เป็นประโยชน์หน่อย
ขาพี่
ขาโทษโทษโทษ
ดูไว้ดูดูดู
บี้เด้เบ้เด้เบ้เด้
เนี่ยมึงจับตัวเนี้ยเนี่ยเดี๋ยวตัวนี้เนี่ยเห็นไหม
เอาเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย
ต้องโยกนิ่งนิ่งไม่ต้องโยกไม่ต้องโยกตามเขา เออ
เฮ้ย
ยืนหัวทื่ออยู่เฉยก็พอแล้ว
เฮ้ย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 พัวพันพัวพันนะ เฮ้ยลงมาช่วยดิ
เออตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละเออตามเออตามไปเออ
โดนง้างแล้ว เออ
สวยสวย มึงเล่นเก่งมากท็อปนัดนี้ บอลบอลบอล
เฮ้ยเปิดไปเปิดไปเปิดไปดิ
ดีหน่อยพี่
สวย ตังเอาบอลลงตังซ้ายได้ตัง
เล่นซ้ายดิซ้ายดิเออ
ใจเย็นเฮ้ย
ให้มันถึงว่าพี่โบอยู่
ไม่ต้องรีบ
คุณจับบอลก่อนแล้วคุณโยกนิดนึง
ฟิลเอาเหรียญมาโยนกับป่ามดอะเหรียญ5แถวนั้นมีปะ
ไม่ต้องเข้าไปครับไม่ต้องเข้าไป
นั่นแมนเหรียญ5เมื่อกี้อยู่ไหนละ
ต่ออย่างเดียว
ได้ได้ได้ตันได้
ท็อปเอาบอลท็อปชี้มาเอาบอลซ้ายดิเฮ้ย
มองเยอะมองเยอะท็อปท็อปเออ ไม่จังหวะยิงๆเลย
มีปะเหรียญอะ เจอไหม
ขึ้นมาเลยท็อปประมาณนั้นแหละ
ไปโยนกับป่ามดอะ
มาแล้ว
เอาชนะนะไม่เอาแพ้นะ
ไม่ต้องไปไม่ต้องไป
ท็อปถอยมาท็อป
ท็อปถอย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  ไอ้วัดขึ้นไปทำเขือเปาะอะไรวะเฮ้ย
ไอ้เหี้ยขึ้นสูงเยอะไอ้สัตว์
ต้องของไอ้บาสต้องขึ้นไอ้บาสไม่ได้ขึ้น
มันมั่นใจมันไงมันคิดว่ามันวิ่งมาทัน
ไอ้เหี้ย
มุมมุมมุม เฮ้ย ไม่ใช่มุมไม่ใช่มุมข้างข้างข้าง
ยิงได้บ้าน
โอ้โห
มันยิง
สวยงามสวยงาม
เหี้ย
เห็นลูกนี้หลายลูกแล้วมันเล่นเลย
มึงยิงไปเลยเหี้ยไม่ต้องส่ง พี่ยิงเลย
มึงจะยิงมึงยิงแรงๆเลย
แพ้เหรอ ชนะโอเค
ตรงนั้นแหละท็อป ตรงนั้นแหละเนี่ย
ป่ามดใจดีป่ามดใจดี
ตัวนี้เขาวิ่ง
ให้ลูกหลานลงก่อน
ไม่ต้องตามไม่ต้องตาม
ตามมาเลยถูกแล้วเหี้ยตามมาแล้วตามเลย
เจาะเจาะ นั่นแหละ อยู่ตรงนั้นแหละท็อปอยู่ตรงนั้นแหละ สวย
เฮ้ย
เนี่ยมันยิง
เออ
มันไม่ยอมยิง
มาลงมาลงมาลงมา
ยิงแม่งยิงแม่งเลยเถอะ
ท็อป ท็อปท็อปจับเบอร์ห้าท็อปท็อปท็อป
เอาเลย
เออนั่นแหละท็อป
นายเห็นไหมหลุดแล้วว่าแล้วไอ้เหี้ย
ท็อปไป
<laughs> วู้วู้เว้ยสะใจเว้ย สะใจเว้ย
มันมีต่อคนเดียวไง
ไอ้เหี้ยมึงเล่นมึงไม่เห็นใจตัวสำรองบ้างเลยไอ้เหี้ยนั่งลุ้นคอแห้งมึงเงียบกิ๊บแล้วมึง เอ้าเผลอๆแพ้อีก เผลอๆแพ้อีก
ตามส่งเลย
ซ้ายเนี่ยซ้ายเนี่ย
เออ
ยิงไปคมกิ๊บ
เฮ้ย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 
แค่ แม่งไม่ยิง
ไอ้บ้านกูไม่ต้องขึ้นนะมึงอยู่ตรงนั้นแหละบ้านมึงต้องขึ้นเลย
เฮ้ย
มีเสียงเยอะยิงปุ๊บมีเสียง
มึงอยู่ตรงนั้นมึงไม่ต้องขึ้น
กูก็เจ้าเหี้ยมีเสียงเยอะไอ้สัส
เออ
แค่บอลออกจากเท้าอ่ะพี่
ไอ้เหี้ยกูก็ชอบเลยเหี้ยแม่งพอยิงปุ๊บมีเสียงเยอะไอ้เหี้ย เฮ้ยจัดการในวัดนี้พี่โอ
เฮ้ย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 
เล่นงั้นดิ
เออมึงเล่นใช้สมองหน่อย
เร็ว10 วิ10 วิเร่งหน่อยพี่10 วิ
เออ
เอาเร็ว
กูไม่ลงแล้วนะหน้ากูไม่ลงแล้ว
สวยสวยจ่ายแล้วเร็วยิง ยิงดิ เอา เอาไม่ยิงอ่ะ
พอหมดเวลาหมดเวลา
ไอ้เหี้ย